ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ วันนี้เป็นต้นเดือนมกราคม ซึ่งลมหนาวยังคงอยู่นะ อุณหภูมิเมื่อเช้านี้นะครับ 13 องศาเซลเซียส แล้วก็ลมนะครับ พัดลมเบอร์ 2 ประมาณ ที่ผมใส่อยู่นี้เป็น Triple Aught Design นะครับ รุ่น Stealth Hoodie LRP นะ Long Range Patrol ซึ่งเลิกผลิตแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Soft Shell Shark Skin นะครับ ซึ่งด้านในก็จะบุ เป็น Polartec Fleece ไว้ข้างในด้วยนะครับ ซึ่ง Jacket ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อบล็อกลมนะครับ ป้องกันลมเป็นหลัก แล้วก็ ใช้ป้องกันละอองน้ำละอองหิมะได้ด้วยนะครับ ผมใส่ Jacket ตัวนี้มานานหลายปีแล้วนะ น่าจะ เกิน 10 ปีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถึง 10 ปีหรือเปล่า แต่ว่านานพอที่จะ ทดสอบมันในระยะยาว แล้วก็จะมีบางส่วนของ Jacket ที่มันเสียหายไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดี ส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับ การดีไซน์วัสดุเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกที ตอนนี้คือใส่ให้ดูว่ามันสามารถจะบล็อกลมได้จริงๆนะ แล้วก็อุณหภูมิเย็นขนาดนี้นะครับ ก็ผ่านมาแล้ว เย็นกว่านี้ก็เคยผ่านมาแล้วด้วยนะ ผมเคยเอาไปไอซ์แลนด์ด้วยนะครับตัวนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวค่อย insert รูปให้ดูถ้าผมหารูปเจอนะ ก็ยืนอยู่เนี่ยลมปะทะไม่รู้สึกเย็นข้างในเลย แต่ว่ามันก็ระบายความร้อนระบายความชื้นได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ไปดูรีวิวกัน